และตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของสวนอินทผลัมแห่งนี้แล้วนะครับแม่น่าสนใจจริงๆ ไปพบกับเขากันดีกว่านะครับ ขอต้อนรับคุณอากิติทัศน์ขาวนวลและก็
ยกมือไหว้เลย
คนงานฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสมศักดิ์นะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายก็ไม่ต้องมี เห็นผลเร็วดีอย่างนี้
ทั้งหมดนี้กี่ไร่แล้วก็ปลูกพื้นที่เท่าไหร่
ทั้งหมด
อันนี้มันประมาณสัก600
กี่ต้น
กว่าตารางวา
ครับ
ไร่ครึ่งอ่ะพูดง่ายๆ
ไร่ครึ่ง
อ๋อ
อันนี้ทดลอง
ครับ
ปลูก
อ๋อ
ซื้อพันธุ์มาทดลองเพราะต้นมันแพง
ครับ
ค่ะ
หลักๆเองก็ทำสวนทุเรียน
อ๋อ
นะแล้วก็
อ๋อ
กิโลกรัมเท่าไหร่ฮะ
กิโลกรัมที่เขาขายกันในเฟซในอะไรเนี่ยนะกิโล 500-600 บาท
ค่ะ
โอ้โ
โอ้
นะ
หอันนี้รุ่นแรกใช่ไหมฮะ
ครับรุ่นแรกปีแรก
ติดเยอะไหมครับถือว่าเยอะไหมฮะพอใจไหมครับ
อันนี้ก็พอใจฮะพอใจ
อืม
เนี่ยเต็มหมดไปหมดเลยอ่ะ
เยอะมาก
พอใจพอติดขนาดนี้ก็พอใจ
ครับ
คนที่มาดูแล้วก็ขนาดคนที่เขาปลูกกัน
ค่ะ
เซียนๆนะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ว่าโอเคนะดีทีเดียว
ครับ
นะต้นสมบูรณ์ดีแล้วปีแรกๆกับปลูกมันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ
เยอะมาก ครับ
อ๋อ
แล้วมา ปีหลังๆเนี่ยผมก็ดูทีวีว่าอะไรมันจะดีบ้างอะไรบ้างก็เลย
ค่ะ หาตัวช่วยอะ
หาโน่นมาใช้อันนี้มาใช้แล้วก็มาสะดุดที่ว่ามา ลองเอาเพียวสั่งมาใช้ดูไง
ครับ
ค่ะ
เห็นคุณออกรายการก็ดู
อ๋อ <chuckles> ฮะ
<laughs>
ก็เลยลองฉีดดู ปีแรกปีที่สองเนี่ยก็ให้ผลเลย
ครับ
ให้ผลดี
อืมโทรเข้ามาคุย
ไม่มีตัวอย่างเลยนะอาสมศักดิ์นะ
ไม่มีฮะ
ใช่ครั้งแรกเลย
แต่อาสมศักดิ์ก็เอ้ยเพียวมันน่าจะต้องได้ผลทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ ก็พืชทั่วไปมันก็ต้อง กินเหมือนกันนะเนาะ
ครับ
นะเอามาฉีดดูสังเกตว่าหลังจาก7
อืม
วันไปแล้วใบมันจะผิดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ผิดเลยโอ้ก็เลยติดใจกัน ใช้ตลอดเลยคราวนี้มาใช้ตัวนี้ดูก็ว่าใช้ห่างขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ใช้เคมีห่างขึ้นจาก10 วันก็อาจจะเป็น20-30อะไรเงี้ยมันก็เบาลง
อ๋อ เบาเบาลง
แปลว่าต้นมันสมบูรณ์
ความแข็งแรงของต้น เรื่องลูกที่มันออกมาเนี่ย
ใช่
มันดีไหมครับมันมีปัญหาอื่นๆอีกไหมฮะ
ปัญหาอื่นๆมันก็
คือมันดีไหมมัน
ไม่มีนะตั้งแต่ใช้มาที่แรกอะ
อืม
ต้นมันดูมัน ทางมันเนี่ยใบมันเนี่ยมันจะเป็นมีไอ้เหมือนกับปรสิตอะ
ครับ
คล้ายๆเชื้อราแต่ไม่ใช่เชื้อราเขาเรียกปรสิตถามผู้รู้อะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ฉีดไปสัก 3-4 ครั้งมันก็จะหายไปเลยนะ
ครับ
อ๋อ
หายไปเลยไม่มีอะ เพราะคนที่เขามาดูว่าเอ๊ะทำไมต้นสะอาดใบสะอาดจัง
อืม ใช
ค่รับแล้วผลผลิตล่ะครับอาสมศักดิ์ผลผลิตต่อต้นเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ช่วงนี้
ใช่
ช่วง4 ปีนี่ก็ดูจาก ของคนอื่นกันนะของ
ครับ
ค่ะ
ผมยังไม่เคยมีของคนอื่น
เอาของคนอื่นก่อนนะ
<laughs>
ของผมนี่ก็ดูประมาณประเมินก็100 กว่ากิโลอ่ะต้นหนึ่งนะ
ต้นนึงนะฮะ
ต้นหนึ่งโอ้โฮ
100 กว่ากิโล
ตอนอาดูรายการทางเกษตรเพียวๆเนี่ย
ใช่
ครับ
สงสัยมากอืม
อาเชื่อไหม ว่ามันจะดีอย่างในโฆษณาเพราะเราไม่เคยมีตัวอย่างแบบ
ใช่
นอนดูทีวีอยู่
นี้มาก่อน
เป็นครึ่งปีกันนะ
โอ้
เป็นครึ่งปีเหมือนกัน
เป็นครึ่งปี <laughs>
ครึ่งปี ครึ่งปีเพราะว่าเราไม่เห็นมีใครมาใช้อยู่ไงตอนนั้น
<laughs> เออ
ใช่
อ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่เห็นใครใช้แล้วก็ตัดใจว่า ลองใช้ดูจะเป็นอะไรไป
อื ม
อย่างอื่นก็ลองมาเยอะแล้วนี่
อ
นะ
อ๋อ
จะลองใช้ดูอีกหน่อยเป็นไร
๋อ
ใช้แล้วกี่วันถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงไปฮะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
มันก็3-5 วันนะ
ครับ
อ๋อ
3-5 วันก็จะดูว่า เปลี่ยนไปเลย
มันเป็นยังไงฮะ
เป็นยังไงคะที่อาเห็นแบบว่ามันเปลี่ยนชัด
ก็จะ ใบที่ว่ามันไม่สวยเหลืองๆกล้านอะไรเงี้ยก็จะเขียวขึ้นมาทันที
ๆค่ะ
ครับ
เขียวดำขึ้นมาลองดูแล้วมันก็เลยน่าพอใจนะ
ค่ะ
ครับ
ดูจากอินทผลัมที่แรกมันเหลืองๆอะปลูกอะ
ครับ
แล้วมันก็เลยมาดูมันฉีดไฟสัก อาทิตย์มาดูนี่ใบดำสวย
คุ้มไหมฮะ
คุ้มเพราะว่าที่เราไปใช้ตัวทุเรียนด้วย
อืม อ๋
อ๋อ
ทุเรียนมันก็ไปลดต้นทุนในการใช้เคมีเยอะไง
อ ค่ะ
ครับ
ลดต้นทุนแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันก็ พอใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
พอใจว่าใช้แล้วใบสวยใบเขียวต่อยอดดีอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วก็ ที่ใช้เคมีมันก็เลยกระด้างกระด้างนะ